กินผัดกะเพราแล้วค่ะมื้อนี้ กะเพราหมูบด ทายไปมีตั้งแต่อันหญ้าถืกน้ำนี่ก็โอเคได้เลยค่ะนี่ ปนกันไปค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปนกันไปค่ะอาจจะใหญ่อยู่เพราะว่าบ่ตายไหมค่ะต้องไข่อยู่ แต่กับใบเหลืองอย่างหน่อยนึง ปลูกเพิ่นบอกว่าให้ปลูกอันสูงๆไว้จะปลูกปนกันไปนะคะ อันว่าในถอนหญ้านะคะอันนี้ก็เป็นตะไคร้ดอกว่ามันหญ้า ปลูกแซมแซมกันไปค่ะบ่เป็นแบบนี้ กินผัดกะเพราแล้วค่ะมื้อนี้ กะเพราหมูบด ทายไปมีตั้งแต่อันหญ้าต้องเฮ็ดเดี๋ยวเด้อค่ะประหยัดมันจักน้อยอุตส่าห์เฮ็ดใหม่ ทำตัวนี้มีอีกบ่เนาะ โอ้ยเป็นป่าดีอีหลี ผักหวานบ้านผักหวานป่า มีหยังก็ปลูกไปค่ะ เบิ่งให้เบิ่งทางยัง จะปลูกปนกันไปนะคะ อันว่าในถอนหญ้านะคะอันนี้ก็เป็นตะไคร้ดอกว่ามันหญ้า ปลูกแซมแซมกันไปค่ะบ่เป็นแบบนี้ปันใดนี่กะเพรา นี่ก็มะเขือเทศน้อยมะเขือเล่นสิ ก็พอได้กินค่ะเลยตำบักหุ่งอ้าวมัน เห็นว่าคันเขาปลูกแบบนี้ พวกอันแมลงมันจะบ่ค่อยมากินค่ะเพราะว่ามันมีแนวกินหลายมันก็จะบ่มาเบิ่งของที่เฮา หวง พ่อบ่ได้ซื้อนะคะ อาจจะบ่สะอาด <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะ ธรรมดาเพราะว่าเจ้าของก็เชื่อมาปันใด นี่กะเพรา นี่ก็มะเขือเทศน้อยมะเขือเล่นสิ ก็พอได้กินค่ะเลยตำบักหุ่งอ้าวมัน มีหลายๆคนบอกว่า กะเพรานี่ทำเรื่องให้ปันใด นี่กะเพรา นี่ก็มะเขือเทศน้อยมะเขือเล่นสิ ก็พอได้กินค่ะเลยตำบักหุ่งอ้าวมัน กระทั่งไปอดหลอดไป อดหลอดนะคนอื่น บักฮุงมีต้นนี้แหละค่ะส้มไข่ อันใดหยอดมากๆก็ทิดออกก่อนนะคะ ปลูกพ่อได้กิน นี่แม่งกินเบิดค่ะ ต้องปลูกมีหญ้ามี ต้นตะไคร้นั่นนี่แน่ค่ะแซมกันไป ก็สั่นกับบ่ เอ้านี่ได้ต้นหนึ่งลืม นี่ค่ะเอาต้นหนึ่ง ลงที่หมัก ยอ จ้ะ เอ้านี่ได้ต้นหนึ่งลืม นี่ค่ะเอาต้นหนึ่ง กระทั่งไปอดหลอดไป อดหลอดเลยคนอื่น ต้องเฮ็ดเดี๋ยวเด้อค่ะประหยัดมันจักน้อยอุตส่าห์เฮ็ดใหม่ ทำแบบเขาแก่เนาะค่ะให้เด็ดก่อนที่ดอกเขาสิออกเดี๋ยวเขามาเด็ดกะเพรากัน อาจจะใหญ่อยู่เพราะว่าบ่ตายไหมค่ะต้องไข่อยู่ แต่กับใบเหลืองอยู่หน่อยนึง ปลูกเพิ่นบอกว่าให้ปลูกอันสูงๆบ่ให้ พ่อบ่ได้ซื้อนะคะ อาจจะบ่สะอาด <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะ ธรรมดาเพราะว่าเจ้าของก็เชื่อมาแต่จะปลูกปนกันไปนะคะ อันว่าในถอนหญ้านะคะอันนี้ก็เป็นตะไคร้ดอกว่ามันหญ้า ปลูกแซมแซมกันไปค่ะบ่เป็นแบบถือน้ำนี่ก็โอเคได้เลยค่ะนี่ ปนกันไปค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปนกันไปค่ะถือน้ำนี่ก็โอเคได้เลยค่ะนี่ ปนกันไปค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปนกันไปค่ะ ว่าคันเขาปลูกแบบนี้ พวกอันแมลงมันจะบ่ค่อยมากินค่ะเพราะว่ามันมีแนวกินหลายมันก็จะบ่มาเบิ่งของที่เฮา หวง มีหลายๆคนบอกว่ากะเพรานี่ทำเรื่องให้ ได้กินเด้ค่ะ แม่เอาไปกินเบิด อุดมไปด้วยพืชผัก กับหญ้า ได้กินเด้ค่ะ แม่เอาไปกินเบิด เห็นมันก็หลุดออกมาเดี๋ยวโอเคนี่ค่ะ เราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้ให้เขา จะเขาจะได้เป็นกอดีๆตั้งใจจะเป็นแบบนี้มันก็เป็นก็เอาละค่ะ โอเค จบ ตั้งใจจะเป็นแบบนี้มันก็เป็นก็เอาละค่ะ โอเค จบ กินผัดกะเพราแล้วค่ะมันนี้ กะเพราหมูบด ทายไปมีตั้งแต่อันหญ้าลงที่หมัก ยอ จ้ะ มีหลายๆคนบอกว่ากะเพรานี่ทำเรื่องให้ โอ้หญ้าเกิดนะคะห้องซอย เต็มไปด้วยหญ้า นี่ค่ะปลูก กระทั่งไปอดหลอดไป อดหลอดนะคนอื่น ว่าคันเขาปลูกแบบนี้ พวกอันแมลงมันจะบ่ค่อยมากินค่ะเพราะว่ามันมีแนวกินหลายมันก็จะบ่มาเบิ่งของที่เฮา หวง ตั้งใจจะเป็นแบบนี้มันก็เป็นก็เอาละค่ะ โอเค โอ้หญ้าเกิดนะคะห้องซอย เต็มไปด้วยหญ้า นี่ค่ะปลูกนี่ไม่อีกบ่เนาะ โอ้ยเป็นปลาดีอีหลี ถือน้ำนี่ก็โอเคได้เลยค่ะนี่ ปนกันไปค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปนกันไปค่ะ เอ้านี่ได้ต้นหนึ่งลืม นี่ค่ะเอาต้นหนึ่ง จะปลูกปนกันไปนะคะ อันว่าในถอนหญ้านะคะอันนี้ก็เป็นตะไคร้ดอกว่ามันหญ้า ปลูกแซมแซมกันไปค่ะบ่เป็นแบบ ตั้งใจจะเป็นแบบนี้มันก็เป็นก็เอาละค่ะ โอเค จะอาจจะง่ายอยู่เพราะว่าบ่ตายไหมค่ะต้องไข่อยู่ แต่กับใบเหลืองหน่อยนึง ปลูกเพิ่นบอกว่าให้ปลูกอันสูงๆบ่ให้ กินผัดกะเพราแล้วค่ะมันนี้ กะเพราหมูบด ทายไปมีตั้งแต่อันหญ้าปันใดนี่กะเพรา นี่กับมะเขือเทศน้อยมะเขือเล่นสิ ก็พอได้กินค่ะเลยตำบักหุ่งอ้าวมัน กระทั่งไปอดหลอดไป อดหลอดนะคนอื่น ได้กินเด้ค่ะ แม่เอาไปกินเบิด เห็นมันก็หลุดออกมาเดี๋ยวโอเคนี่ค่ะ เราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้ให้เขา จะเขาจะได้เป็นกอดีๆผักหวานบ้านผักหวานป่า มีหยังก็ปลูกไปค่ะ เบิ่งให้เบิ่งทางยัง บักฮุงมีต้นนี้แหละค่ะส้มไข่ เอ้านี่ได้ต้นหนึ่งลืม นี่ค่ะ เอาต้นหนึ่ง บักฮุงมีต้นนี้แหละค่ะส้มไข่ ถือน้ำนี่ก็โอเคได้เลยค่ะนี่ ปนกันไปค่ะข่าตะไคร้ใบบักกูด ปนกันไปค่ะ บักฮุงมีต้นนี้แหละค่ะส้มไข่ กระทั่งไปอดหลอดไป อดหลอดนะคนอื่น จะปลูกปนกันไปนะคะ อันว่าในถอนหญ้านะคะอันนี้ก็เป็นตะไคร้ดอกว่ามันหญ้า ปลูกแซมแซมกันไปค่ะบ่เป็นแบบหวานบ้านเพราะหวานป่า มีหยังก็ปลูกไปค่ะ เบิ่งให้เบิ่งทางยัง ให้มันก็หลุดออกมาเดี๋ยวโอเคนี่ค่ะ เราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้ให้เขา จะเขาจะได้เป็นกอดีๆ บักฮุงมีต้นนี้แหละค่ะส้มไข่ เห็นว่าคันเขาปลูกแบบนี้ พวกอันแมลงมันจะบ่ค่อยมากินค่ะเพราะว่ามันมีแนวกินหลายมันก็จะบ่มาเบิ่งของที่เฮา หวง